โปรดทราบขณะนี้เวลาประมาณ
อีกสักครู่ขบวนรถด่วนพิเศษอุตราวิถีขบวนที่
9:00
9 กรุงเทพ-เชียงใหม่
ช่วงธรรมดา
จะออกจากสถานีกรุงเทพหรือหัวลำโพงนะครับ ในชานชาลาที่ 4
ออกจากสถานีกรุงเทพ
วันนี้ได้รถจากเจ้า QSY 5202 ทำขบวนนะ ช่วงนี้การรถไฟก็เสริมทัพนะ เพิ่มขบวนรถ เพื่อไม่ให้ผู้โดยสารนั้นตกค้างนะ ให้ผู้โดยสารเดินทางกลับภูมิลำเนา เดี๋ยวมาชมความลั่นของ น้องใหม่ของการรถไฟนะ ขณะนี้ขบวนรถด่วนพิเศษอุตราวิถีขบวนที่ 9 กรุงเทพ-เชียงใหม่ ออกจากสถานีกรุงเทพหรือหัวลำโพงในชานชาลาที่ 4 ครับ นี้ตู้เสบียงผู้โดยสารมานั่งทานอาหารเต็มตู้เลยนะ ขบวนรถจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีสามเสน ชุมทางบางซื่อ บางเขน หลักสี่ ดอนเมือง ไปสถานีต่อไปนะครับ ขอให้ท่านผู้โดยสารเดินทางถึงจุดหมายปลายทางโดยปลอดภัยครับ